สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมเป็นการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจนะครับผมก็สามารถทำเงินได้แล้วนะครับผมสามารถทำเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน CrypTo ฟรีนะครับผมเพียงแค่เราดาวน์โหลดแอปทำภารกิจเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงิน CrypTo ได้แล้วนะครับผมขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยนะครับกระเป๋าที่เราจะใช้ในการรับเงิน CrypTo เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกใช้กระเป๋าได้เลยว่าจะใช้กระเป๋าไหนในการรับเงินนะครับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่เนี่ยเป็นกระเป๋าของ Bitkub นะครับหรือว่าเรามี Binance มี บิทาซซ่า มี SatangPro มี Coinbase มี FaucetPay ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยเพราะว่าทางแอปเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินใครมีกระเป๋าไหนก็เลือกใช้กระเป๋านั้นเลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครกระเป๋านะครับผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูก่อนได้นะครับว่าสมัครแบบไหนแต่ละกระเป๋าผมจะแนบคลิปไว้ให้การทำเงินเนี่ยเป็นการทำเงินได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับทำฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดตัวแอปนะครับบนมือถือ Android นะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อแอปนะครับผมผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับผม BitLoop นะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ชื่อนี้อ่าสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน CrypTo นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับก็ในส่วนของ Android เนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้เลยนะครับแต่ถ้าค้นหาไม่เจอก็กดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับในส่วนของ iPhone iOS นะครับจะไม่มีแอปให้เราดาวน์โหลดนะครับถ้าเราจะใช้งานผ่าน iPhone เนี่ยให้เราใช้งานผ่านตัว Google นะครับผมให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เหมือนกันแล้วก็เข้าเว็บไซต์อันแรกเลยนะครับแล้วก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับบนคอมพิวเตอร์ก็ทำได้นะใช้งานผ่านเว็บไซต์ก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะครับอันนี้เป็นมือถือ Android นะครับวิธีการสมัครนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับเมื่อเราสมัครเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราดูที่แถบเมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะใช้งานไม่ยากนะครับผมให้เราดูทีละขั้นตอนนะครับผมก็จะสอนทีละเมนูแล้วก็อธิบายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดว่าแต่ละเมนูเนี่ยทำอย่างไรคืออะไรนะครับสิ่งแรกที่เราสมัครครั้งแรกเข้ามาใช่ไหมครับก็ให้เรามากดที่เมนูโปรไฟล์นะครับพอเรากดเข้ามาที่เมนูโปรไฟล์นะครับผมก็ให้เรามากดที่อ่า redeem address นะครับเมนูที่สองนะครับผมอันนี้ถามว่าทำไมต้องกดเมนูนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกในส่วนของลิงก์กระเป๋าในการรับเงิน CrypTo ในส่วนของลิงก์กระเป๋าเนี่ยเราจะต้องเพิ่มก่อนนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้กระเป๋าไหนในการรับเงินถ้าเราจะใช้ Bitkub แล้วก็เข้าไปที่ Bitkub นะครับแล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าของแต่ละเหรียญ CrypTo เนี่ยมาใส่นะครับอ่าแต่ถ้าเราจะใช้เป็น Binance SatangPro หรือว่า FaucetPay Coinbase เราก็แค่ไปเอาลิงก์กระเป๋าในส่วนของแต่ละเหรียญเนี่ยเข้ามาใส่แค่นั้น อย่างเช่นเหรียญ Litecoin Bitkub ไม่มีนะ ผมก็จะเลือกใช้เป็น Coinbase นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปที่ Coinbase นะอ่าโอเคนะครับผมก็อยู่ในกระเป๋า Coinbase เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรามากดที่เมนูรับนะครับผมด้านบนตรงนี้จะมีแท็บเมนูนะรับนี่คือรับจากแอปต่างๆนะครับจะมีลิงก์กระเป๋าขึ้นมาให้เรารับนะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ Litecoin นะครับก็ให้เราเลือกเหรียญได้นะถ้าเราจะเอาเหรียญอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Dogecoin Ethereum นะครับแล้วก็มาเลือกได้เดี๋ยวผมเลือกเป็น Litecoin ไว้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการดูที่อยู่ตามด้านล่างนะครับผม LTC นะครับจะมีลิงก์ขึ้นมานะครับให้เรากดคัดลอกไปนะพอเราได้ที่อยู่กระเป๋ามาแล้วเนี่ยเราก็เอาวางลงในช่องนี้นะครับเดี๋ยวลบของเดิมออกก่อนนะครับของเดิมเนี่ยผมเลือกใช้เป็น FaucetPay เนาะเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นกระเป๋า Coinbase แล้วก็กด Save Address ไปนะครับพอเรากด Save แล้วเนี่ยเราก็เพิ่มกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตรวจเช็คให้ดีว่าลิงก์กระเป๋าที่เรานำมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องแล้วเราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับโอเคนะครับกลับมาที่หน้าหลักนะครับผมในส่วนของเมนู balance นะครับเมนูที่หนึ่งนะครับตรงหน้าหลักตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีคะแนนให้เราดูนะครับอันนี้เป็นคะแนนนะไม่ใช่เงินบาทไทยนะครับเป็นคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงิน CrypTo นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแท็บให้เราดูว่าคะแนนที่เราได้รับมาเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างเราสามารถกดโชว์ history ตรงนี้ได้นะครับในส่วนของประวัติการรับคะแนนนะครับสำหรับวิธีการดูประวัติการถอนเงินนะครับผมด้านล่างตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็เป็นปี ยี่สิบสาม นะที่ผมถอนไปล่าสุดนะครับผมก็คือเดือนนะครับเดือนสี่ล่าสุดเนาะที่ผมทำการถอนไปนะครับในส่วนของเหรียญอ่า LTC นะครับผมที่ผมทำการถอนไปก่อนหน้านี้สองดอลลาร์นะครับก็ได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับในส่วนของเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเหรียญนะครับที่เราสามารถถอนได้เป็นเหรียญ CrypTo Litecoin Ethereum Dogecoin Dash และก็ Bitcoin BTC ขั้นต่ำในการถอนเงินของเหรียญนะครับเราก็สามารถดูได้เลยแต่ละเหรียญเนี่ยเขามีให้ดูว่าขั้นต่ำเนี่ยใช้กี่ดอลลาร์หรือว่ากี่คะแนน LTC หรือว่า Litecoin นะครับจะเริ่มที่หนึ่งดอลลาร์นะครับหรือว่า หนึ่งพัน คะแนนในการถอนเงินถอนได้สูงสุดถึงสิบดอลลาร์นะครับ Ethereum นะครับหรือว่า ETH เนี่ยจะเริ่มที่ห้าสิบดอลลาร์เลยนะครับสูงสุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ Dogecoin Dogecoin เนี่ยจะเริ่มที่ห้าดอลลาร์นะครับสูงสุดที่ยี่สิบดอลลาร์นะครับ Dash นะครับผมจะเริ่มที่สองดอลลาร์นะสูงสุดที่สิบห้าดอลลาร์นะครับสำหรับเหรียญ Dash นะครับ Bitcoin BTC เนี่ยจะเริ่มที่ยี่สิบห้าดอลลาร์นะครับสูงสุดที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะเวลาที่เราจะทำการถอนเงินนะครับเราได้เพิ่มลิงก์กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมในส่วนของเหรียญ CrypTo ที่เราต้องการถอนนะครับถ้าเราจะเพิ่มทุกเหรียญเลยก็ได้นะครับเราก็มาเลือกนะครับในส่วนของยอดเงินที่เราต้องการถอนนะครับว่าเราเนี่ยจะทำการถอนเท่าไหร่ถ้าเรามีคะแนนครบตามจำนวนเราก็สามารถถอนได้เลยนี่ผมเลือกเป็นหนึ่งดอลลาร์สำหรับเหรียญ Litecoin นะแล้วก็กด withdraw ตรงนี้เลยพอเรากดมาแล้วนะครับให้เราตรวจเช็คลิงก์กระเป๋าที่เราได้เพิ่มไปเนาะว่า มันถูกต้องหรือเปล่า ถ้ามันถูกต้องแล้วเนี่ยให้เราทำการเลื่อนตรงนี้นะครับผมมันเลื่อนได้นะ เลื่อนเข้ามานะครับเป็นการ confirm ในการถอนเงินนะครับโอเคนะครับ withdraw success นะครับผมการถอนเงินเนี่ยจะใช้ระยะเวลานะครับยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง วันนะครับจากนั้นเราก็กดเฟอร์โชว์ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเช็คยอดประวัติการถอนเงินล่าสุดของเรานะครับตรงนี้เป็นประวัติการถอนเงินเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะถอนเหรียญ Doge อ่า Litecoin Litecoin มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาถอน Dogecoin ล่าสุดนะครับแล้วก็มาถอน Litecoin อีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่คือการถอนเงินไม่ยากจนเกินไปนะสำหรับการถอนเงินนะครับคะแนนเหลือที่ เก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่สามนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำคะแนนแล้วก็การดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับโอเคนะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับผมอันแรกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็ตามที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับเป็นการโหลดแอปทำภารกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปเกมหรือว่าแอปต่างๆที่เราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วเราทำภารกิจในการรับคะแนนได้เลยรวมไปถึงนะครับก็จะมีการแทรกในส่วนของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะเพราะว่าตัวแอปนี้เนี่ยมันมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับในการทำภารกิจเนาะผมว่าถ้าเราดาวน์โหลดแอปแล้วก็ทำภารกิจภายในหนึ่งวันเนี่ยคุณสามารถถอนเงินหนึ่งดอลลาร์ได้เลยก็คือเหรียญ Litecoin สามารถถอนได้เลยเนาะนะครับมีหลายแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดได้เลยแต่ละแอปเนี่ยก็คะแนนหลักสิบขึ้นนะครับจนถึงหลักพันนะตามนี้นะครับอันแรกเลยครับต่อมาอันที่สองนะครับผมสำหรับอันที่สองตรงนี้เนี่ยก็จะรวมไปถึงนะครับแอปดาวน์โหลดแล้วก็การทำแบบสำรวจนะนี่ยังไม่มีงานเข้ามาต่อมาอันที่สามนะครับสำหรับอันที่สามนะครับตรงนี้ก็จะมีการทำแบบสำรวจนะครับแบบค่อนข้างเยอะนะนิดนึงนะครับสำหรับแบบสำรวจในส่วนของการติดตั้งดาวน์โหลดแอปตรงนี้ก็หลักสิบขึ้นเหมือนกันนะครับเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้นะถ้าเราเป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็มีแอปเกมต่างๆให้เราดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจนั่นเองนะครับต่อมาอันที่สี่นะครับผมตัวนี้ก็จะมีเว็บไซต์นะครับที่เป็นการทำแบบสำรวจอยู่ระหว่างอันบนเลยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงก็จะมีแอปแทรกเข้ามานะครับเป็นการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราในการทำภารกิจเหมือนกันเนาะเราก็เลือกทำได้เลยนะครับส่วนอันที่ห้านะครับด้านล่างสุดเนี่ยมันเขียนคำว่า daily video นะครับเราก็สามารถกดดูวิดีโอได้นะครับอย่างเช่นที่ผมดูไปตั้งแต่เมื่อกี้เลยครับต่อมาเมนูโปรไฟล์นะครับเราก็มาดูว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับตรงนี้จะมีการรีวิวนะครับผมในส่วนของการติดตาม contact ของตัวแอปนะครับก็จะมี follow นะครับในส่วนของ Twitter Instagram นะครับแล้วก็ในส่วนของอีเมลนะต่อมาอันที่สองนะครับเป็น redeem address นะครับเป็นการกรอกลิงก์กระเป๋าของเรานั่นเองนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับ invite and earn นะครับผมอันนี้จะเป็นระบบของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับถ้าหากว่าเราอยากมีรายได้หรือว่าคะแนนเพิ่มเติมจากการทำปกติของเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำลิงก์ ยู อาร์ แอล ตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ไปแนะนำต่อได้ในการแนะนำนะครับเขาจะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนให้เรานะก็คือถ้าเพื่อนเราทำเราก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมไม่มีการสมัครรับครั้งแรกนะครับผมไม่มีนะเราจะได้รับส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับต่อมาก็เป็นโบนัสโค้ดนะครับโบนัสโค้ดเนี่ยก็ให้เราติดตามจาก Twitter นะครับของแอปเนาะเขาก็จะมีกิจกรรมแจกรหัสโค้ดเข้ามานะครับก็ติดตามได้จากตรงนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้ายอดเงินที่ผมทำการถอนไปได้รับเข้ามาเนี่ยผมจะลงคลิปอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ